สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการเดินทางไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาก็เรียกว่า ปางอุ๋งสุพรรณบุรีอะค่ะ เพราะว่าบรรยากาศที่นั่นมันคล้ายๆปางอุ๋งที่แม่ฮ่องสอนนะคะ คือปางอุ๋งนี่ก็เป็นที่เที่ยวยอดฮิตของแม่ฮ่องสอนใช่ไหม ใครๆก็อยากไป แต่ที่นี่อ่ะใกล้กรุงเทพมากเลย ทางเข้าก็ไม่ลำบากนะคะ ถึงแม้จะมีถนนลูกรังก็ไม่ได้ว่ายาวมากนัก ก็ฝุ่นตลบเอาเหมือนกันนะคะ <laughs> ข้างทางก็มีบ้านของชาวบ้านที่ปลูกมันนะคะ ปลูกผลไม้ นี่มีวางขายไว้ด้วย ถึงแล้ว ตอนเย็นนะคะ นี่ภาพนี้ตอนเย็น ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย คือคำว่าไม่มีนี่ก็คือไม่มีเยอะแยะ แต่ก็มีคนไปบ้างนะ ประมาณ รวมเบ็ดเสร็จแล้ววันนั้นน่ะ ไม่ถึง 10 คนนะคะ เป็นอะไรที่แบบว้าวมาก เพราะมันไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใคร แย่งกันกิน แย่งกันใช้ห้องน้ำอะไรประมาณเนี้ย จะเดินทางไหนก็ไปได้หมด สะดวกสบาย บรรยากาศวิวสวยมาก ขอแนะนำเลยนะคะ ที่นี่เขาจะเปิดจนถึงสิ้นเดือนกุมภานะคะ แล้วเขาจะปิด คำว่าปิดก็คือเขาไม่ได้ปิดไม่ให้เข้า แต่มันจะไม่มีการบริการของเจ้าหน้าที่ เช่นร้านอาหารเขาก็จะไม่เปิดนะคะ นักท่องเที่ยวก็ต้องเอาเต็นท์ไปเองนะคะ ไปกางเต็นท์เอง ทำกับข้าวเอง แต่ห้องน้ำเขามีให้ใช้ค่ะ ค่าเข้าเขาเก็บรถคันละ 20 บาท บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ แผ่นน้ำเนี่ยเหมือนกระจกเลย ใครชอบไปเที่ยวบรรยากาศธรรมชาตินะคะ กางเต็นท์ฟังเสียงนกนะ นี่ แนะนำเลย นี่คือบรรยากาศตอนเช้าอะค่ะ มีเจ้าหมาน้อยนำทางพาไปเที่ยวค่ะ วิวสวยมากแจ่ม คนที่นั่นเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีคือไปตอนฤดูฝนต้นไม้จะเขียวสวยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นอากาศหนาวอ่ะก็จะมีไอขึ้นบนผิวน้ำก็จะสวยไปอีกแบบ ดอกบัวสวยมากเลย นี่แผ่นน้ำนะคะเหมือนกระจกเลย อันนี้เป็นวิวภูเขา วิวภูเขา ขอบคุณที่ติด